สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของคนที่ไปพ่นกำแพงวัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองเนี่ยจะอยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไร ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับ บอกว่าเจี๊ยบก้าวไกล โพสต์ถี่ยิบโหน3นิ้วพ่นสีกำแพงวัด เย้ยดิ้นกันใหญ่ แขวะจุดเทียนสกปรกกว่า เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ อมรัตน์โชคประมิตรกุลซึ่งเคยเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล เธอได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook อย่างต่อเนื่องนะครับถึงกรณีที่แนวร่วม3นิ้วเนี่ยไปพ่นสีสเปรย์ใส่กำแพงวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับ เธอบอกว่าอย่างนี้ครับเธอบอกว่ามีพื้นที่ให้พวกเขาพูดอย่างปลอดภัยสิ จะได้ไม่ไปขีดเขียนกำแพงยกเลิก112เธออธิบายความอย่างนี้ครับ เธอบอกว่าคงไม่มีใครเป็นนัดชุมนุมประท้วงในทุ่งนาหรือว่าไปขีดเขียนประท้วงในตรอกซอกซอยเพราะว่าเขาต้องการจะสร้าง Impact สร้างแรงกระเพื่อมในสังคม กราฟฟิตี้เนี่ยมันคืออาวุธที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่อย่างของคนที่ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว อันนี้ทำกำแพงสกปรกสร้างความเสียหายให้กับโบราณสถานหรือเปล่าล่ะ จุดเทียนจนมีรอยเทียนไหม้โดยรอบกำแพงวัดพระแก้วหญ้าไหม้ตายน้ำตาเทียนเต็มฟุตบาทโบราณสถานอนุสาวรีย์ปราบกบฏที่วงเวียนหลักสี่หายไปทั้งโบราณสถานเงียบกริบพ่นสีกำแพงวัดดิ้นกันใหญ่ นี่คือสิ่งที่อมรัตน์โชคประมิตรกุล ซึ่งเคยเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้โพสต์เอาไว้นะครับ